Motion Garage ครับมากับโปรโมชั่นดีๆครับ จูนหนึ่งแถมหนึ่งครับสำหรับลูกค้าที่มีพอชอยู่ที่บ้านครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้า เก้าเก้าหนึ่ง คันนี้ สามพัน เทอร์โบ แรงม้าสเปคอยู่ที่สต็อกนะครับอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ม้า จูน stage หนึ่งกับ Motion Garage by Project'A ไปเนี่ยเราคาดหวังไว้ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ม้าจะได้หรือเปล่านะครับผมและอย่างที่บอกครับจูนหนึ่งแถมหนึ่งครับ ก็คือลูกค้าเอาคันนี้มาจูนนะครับผม เราแถมจูนคันนี้ให้ฟรีนะครับผมมาตามมาดูวิธีการจูนนะครับเราก็ ดูดไฟล์มาเมื่อกี้แล้วตอนนี้กำลังใส่ไฟล์เข้าไปอยู่ก่อนแต่ว่าสุดท้ายสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราทำไมว่า เราจะต้องจูนที่ร้านเพราะว่าการจูนทุกครั้งเราต้องมีเสียบ ชาร์จไฟ stabilizer ไว้ตลอดเวลาเพื่อการกล่องกระชากกล่องหลับหรือกล่อง ไฟกระชากนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับผมหลังจากจูนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีใช้เครื่อง pivot เช็คอีกรอบหนึ่งนะครับผมพอเช็คเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปเก็บ Data Log นะครับผมพอเช็คเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไป dyno พอไป dyno เสร็จนะครับผมว่ามันจะได้ดียังไงอะไรยังไงหรือเปล่าหรือถ้ามันยังไม่โอเคเราก็ต้องทำใหม่นะครับผมโอเคครับหลังจากใส่ไฟล์เสร็จครับตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนของการเก็บ Data Log ใช่ไหมครับพี่พีพี่ออฟ
ใช่ครับกำลังจะออกไปเก็บ
อ่าฮะ
data log ถนนก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปจบงานบน dyno กันอีกรอบหนึ่ง
อ่าฮะครับผมการเก็บ Data Log ก็คือ
เราดูว่าสิ่งที่เรา request ไว้ที่เรา programming ไว้กับรถ
อือฮึ
แล้วรถสามารถทำได้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่า
เพื่อความปลอดภัยด้วย
เพื่อความปลอดภัยด้วย เราจะได้รู้
อ่าแล้ว
safety factor เราอยู่ตรงเราอยู่ตรงที่ limit ความปลอดภัยของเราเราหรือยัง
อ่าแรงพอที่เราต้องการหรือยังด้วยถูกไหมครับโอเคครับเดี๋ยวให้พี่ออฟไปทำงานก่อนครับ
ใช่
มาครับหลังจากที่จูนแล้วที่ Motion Garage ครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของวัด dyno แล้วครับว่าจะได้กี่ม้าครับผมกับ stage หนึ่งของเจ้า Porsche คันนี้ครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ โอเคครับสำหรับเจ้า Porsche คันนี้ครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง stage หนึ่งครับ สี่ร้อย เจ็ดสิบเสี่ ที่เครื่อง สี่ร้อยสิบสอง ที่ล้อครับ แรงบิดอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเจ็ด ที่เครื่องนะครับผมก็เป็นอัน happy ครับ ทั้งลูกค้าแล้วก็คนจูนครับ ขึ้นมาเกือบร้อยตัวครับ กับเจ้า Porsche คันนี้ครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ม้าที่เครื่องครับ แรงบิด หกร้อย กว่า หกร้อยแปดสิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่เครื่องเหมือนกัน โอเคครับ Motion Garage ครับ บ๊ายบายครับ จูนหนึ่งแถมหนึ่งครับ Motion Garage ครับ อย่างที่บอกครับ เก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง เก้าเก้าสอง Panamera Cayenne Hybrid นะครับผม โทรมาถามได้ครับว่ารถพี่เข้าโปรโมชั่นนี้ไหมครับ ผมบอกเลยครับว่าโคตรคุ้มครับ บ๊ายบายครับ